เพราะเราไม่ตั้งใจ ไม่เจริญภาวนา นั่งอยู่ดีๆก็มีตะขาบมากัด หรือเองไปจับตะขาบไม่ระมัดระวัง มันก็กัดเอา จะไปติว่าตะขาบไม่ดีไม่ได้ ตะขาบมันดีมันยังเตือนให้เรารู้ ว่าใครอย่าไปนอนเฉยๆไม่สวดมนต์วิรูปักเข ไม่ภาวนาพุทโธในใจ จิตใจไม่สงบระงับก็ไปนอนอันนั้นแหละ ตะขาบมันจะกัดทุกคนแหละ เพราะคนเรานอนหลับนั้นเหมือนกับตาย งูมาก็กัดได้ เสือมาก็กัดกินได้ ตะขาบมามันก็กัดได้ นอนไม่ภาวนา นอนไม่สวดมนต์ นอนไม่เจริญวิรูปักเข วิรูปักเขนะ เป็นคาถาพระพุทธเจ้าสอนไว้ ถ้าผู้ใดเจริญบ่อยๆ ภัยอันตรายจะไม่มี ไม่ว่าภัยอันตรายจะเกิดมาจากคนจากสัตว์จากอะไรก็ตาม วิรูปักเข ให้เจริญ ไม่ใช่ว่าตะขาบกัดแล้วเราก็มาเจริญภายหลัง หรือว่าตะขาบกัดมือแล้วก็มาเจริญวิรูปักเขหิเมเมตังเป่า มันไม่ได้ละ มันเป็นผลแล้ว ผลเจ็บแล้ว ผลทุกข์มาถึงแล้ว ต้องทำไว้ก่อน ระมัดระวังไว้ก่อน เจริญไว้นึกไว้ บ่ต้องหาเวลา นึกได้เจริญได้เมื่อใดเวลาใดถือว่า เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราทุกคน เป็นเกาะแก้วป้องกันเจ็ดชั้น ภัยอันตรายต่างๆเข้ามาก้ำกาย รูปประขันร่างกายไม่ได้ อันนั้นคาถาในทางพุทธศาสนาเราได้จดจำอะไรท่านจึงให้สวดให้เจริญไว้ มันเป็นสิริมงคลทั้งตนและบุคคลผู้อื่นด้วย แต่คนเรามันมองไม่เห็นเข้าใจไม่ถูก จึงไม่มีศรัทธาที่ จะเจริญที่จะประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น เลยมีแต่จะคอยท่าเอา รอท่าเอาเมื่อใดมันจะเกิดมีขึ้น บุญอย่างนั้นความสุขอย่างนั้นสบายอย่างนั้นเมื่อใดมันจะมาเกิดมีขึ้น เมื่อใดมันจะมีขึ้นในตัวเราเองมันคอยท่าเอาแบมือรับอย่างเดียว ไม่ได้ ต้องประกอบกระทำสิ่งทั้งหลายมาจาก กรรมดีกรรมชั่วตัวกระทำทางนั้นแหละ แต่ว่าเพราะอวิชชาความไม่รู้ขาดสติขาดสมาธิขาดภาวนา มันจึงไม่รู้ไม่เข้าใจ เมื่อไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็หลงไหลไป